พวกเรารวมกลุ่มกันเอาไว้อย่าแตกกลุ่มเลยนะ ส่วนคุณสุนี นี่ คุณไม่ต้องกลัวนะผมจะเป็นคนปกป้องคุณเองไม่ให้ใครมาทำอันตรายคุณขอให้คุณเชื่อใจผมรับรองคุณจะปลอดภัยตั้งแต่หัวจดเท้าผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดี
คุณ มันเยอะ เยอะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เอาก็ผมอยากให้คุณเชื่อมั่น
พอแล้วไม่ต้องไป
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยนี่เฮ้ยมันเตี้ยจังอะ เอ้าเฮ้ย คนนี่หว่า
เอ้าก็คนนะสิไม่ใช่ผี
เออใช่ใช่ใช่ คนจริงๆด้วยแต่ก็คล้ายลูกกรอกนะ
<laughs> กุมารเดี๋ยวนี่ แล้วพวกเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย รู้ไหมว่าที่นี่มันอันตราย
เอ้า
อันตราย อันตรายจากอะไรอ่ะ
ก็ที่นี่มันเป็นเขตอิทธิพลของเผ่ากะแลง ถ้าพวกกะแลงมาพวกเจ้าจะอันตราย
กะแลง
ที่นี่
ไม่รู้จัก
อันตรายด้วยเหรอ
เดี๋
ยวถ้าอันตรายแล้วอย่างนี้พวกเราต้องทำไง
เอางี้ พวกเจ้ารื้อเต็นท์ให้หมด
ฮะ
แล้วก็หนีไปจากที่นี่โดยด่วน
เดี๋ยวจะให้หนีไปไหนมืดค่ำขนาดนี้แล้วแล้วจะให้รื้อเต็นท์ไปไหนจะไปรู้ได้ไงว่าที่นี่
พอรื้อไปแล้วจะไปนอนไหนกันเนี่ยฮะ
พวกเจ้าช่วยกันรื้อเต็นท์แล้วก็ตามข้ามา
เฮ้ย ไว้ใจได้ปะ
ตามไปไหน
ไม่รู้เขาว่าที่จะไว้ใจได้ไหมเล่า
มีอะไรเหรอพาโรด
อย่าบอกนะ ว่าเรากลับมาที่เดิม
แปลกมากๆ ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้
นี่หมายความว่าพวกเราเดินวนกลับมาที่เดิมเหรอคะ
เฮ้ย เอาแล้วไง ฉันก็คิดว่าใกล้จะถึงแล้วซะอีก
แล้วทีนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย นี่เราเดินกันมาตั้งแต่แสงจ้าจนแสงตกหมดแล้ว ยังวนกลับมาที่เดิมอีกอะ ไอที มันชักจะไม่สนุกแล้วนะเว้ย
ฉันจำได้แล้วพานโรด นี่มันกิ่งไม้ที่พานโรดเคยหักไว้นี่
ใช่
เฮ้ย นี่พิมพ์ฉันไม่ไหวแล้วนะฉันเหนื่อยมากเลยอะ
โอ้ยฉันก็เหนื่อยเว้ย
ใจเย็นกันก่อนนะ ผมว่า พวกเราอย่าเพิ่งกังวลกันไปมากเลย พวกเราควรจะเชื่อพานโลดแล้วก็เดินทางกันต่อไป ทางที่ถูกต้องเนี่ย อาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้ พานโรจน์ นำทางต่อเลยครับ
ครับ เดินทางกันต่อ
ระวังนะครับ
คุณพานคะ ฉันขอโทษนะคะแต่ฉันไปต่อไม่ไหวแล้วอะ เราพักกันตรงนี้ได้ไหม
จริงด้วยครับ ถ้าเรายังเดินคำทางกันอยู่อย่างเงี้ยก็วนกันอยู่แบบนี้แหละ
ได้ งั้นเราพักกันที่นี่แหละ น่าจะปลอดภัยจากพวกสัตว์ร้าย
ฉันเห็นด้วยนะคะเพราะฉันก็เดินไปต่อไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะ ฉันว่าเรารอสว่างก่อนแล้วค่อยเดินทางกันต่อดีกว่าไหมคะ
พวกเรามาช่วยกันกางเต็นท์แล้วก็พักที่นี่ก่อนดีกว่า
โอเค
ไปครับ
ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่พากันมาเดินหลงป่าแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไปทุกคนช่วยกันกางเต็นท์
นี่ ทำไมนายต้องโทษตัวเองงั้นด้วยล่ะ ฉันเชื่อในตัวนายนะ ว่านายจะพาพวกเราเนี่ย ไปถึงที่หมายนั่น
ขอบคุณนะครับ ที่เข้าใจผม ยาโย
งั้น เดี๋ยวไปช่วยเขา จัดของนะ
ครับ
โอ้ย โอ้ย จะบ่นทำไมสวนอ่องกูรู้นะมึงเหนื่อย
กูยังไม่ได้บ่นเลยไอ้หมงฉาย
ในใจมึงต้องบ่นแหละ
นี่รู้ดีจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ย
สองสาวหลับกันแล้วค่ะ
คงจะเพลียนะครับ
พานโลดก็เก่งจริงๆนะครับ อุตส่าห์ไปหาไก่ป่ามาย่างให้พวกเราจนได้
ในป่านี้อุดมสมบูรณ์ แค่ไก่ป่าตัวสองตัว ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกครับ
แต่มันก็น่าแปลกนะครับ ที่ไก่ป่าย่างของพานโลดเนี่ย มันเหมือนไก่ย่างที่ร้านส้มตำในเมืองไม่มีผิด นี่ถ้ามีน้ำจิ้มนะครับใช่เลย
โอ้โหคุณต๋อง นี่ผมอุตส่าห์ไปหาไก่ป่ามาให้กินเนี่ยยังจะมาแซวกันอีก
ขอโทษนะครับที่ปากจะพาอด
ไม่เป็นไรครับ เราเล่นกันได้
แล้ว นี่ใกล้สุกหรือยังคะคือฉันหิวแล้วอะ
ใกล้แล้วครับ
จะว่าไปมันก็น่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใจเย็นนะครับคุณต๋องได้กินแน่นอน
ครับ เฮ้ย ไอที เป็นไรวะ นี่อย่าบอกนะว่าโกรธที่ฉันล้อเรื่องไก่ย่าง
ไม่ใช่เว้ย ฉันว่าการที่เราหลงป่าเมื่อตอนหัวค่ำมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่ามันไม่น่าจะหลงได้ มันต้องมีเรื่องอะไรที่เหนือความคาดหมายแน่ๆ ผมขอโทษด้วยนะครับพานโรจน์ ผมไม่ได้ตั้งใจจะว่าพานโรจน์
ผมเข้าใจครับ
แล้วจะเอายังไงต่อวะ
เมื่อฟ้าสาง ฉันคงต้องทำอะไรสักอย่าง